ครับวันนี้ผมมาที่แปลงกระท่อมที่อำเภอม่วงสามสิบนะครับ นะเป็นแปลงขนาดใหญ่มากๆเลย
อันนี้ก็
ใหญ่ที่สุดในอีสานเลยนะครับเนี่ยนะ
ใหญ่มากตัวนี้ก็ยี่สิบเอ็ดไร่
วันนี้ผมมาคุยกับท่านดรวิเศษนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านกระท่อมนะครับ
นี่ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ อันนี้แปลงนี้ มันก็โอเคตั้งจากน้ำท่วมมิดหัวมาก็ ตอนนี้ได้ต้นขนาดนี้ก็พอใจมากแล้ว
ครับเป็นต้นไม้ที่ทนความ
แล้วก็ คนอึด ก็รู้จะเป็นต้น
แล้งได้และก็ทนน้ำท่วมขังได้เป็นอย่างดี
น้ำท่วม ตรงนี้ก็ท่วมจมหมด
นะ
จมหมดทั้งแปลนู่น
ครับ
ที่เถียงล่างนู่นก็ ท่วมหลังคาห้องน้ำ
โอ
เกือบท่วมห้ลังคาห้องน้ำ หนัก
นะครับ
การหนัก
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูที่น้ำค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ
อันนี้น้ำขังเป็นเดือน
น้ำขังเป็นเดือนเลยนะครับแต่มันก็ยัง ทนอยู่ได้นะครับเป็นเป็นพืชที่
อันนี้
ทนน้ำท่วมได้
ต้นก็ใหญ่กว่า แต่จากชั้นเปลือกนี่ ก็ยังมีความสดเขียวดีมาก
อ่า
นี่เป็นความฉ่ำ
ครับ
นี่ก็อยู่ในน้ำมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ เดี๋ยวพอน้ำลดลงหน่อยก็บำรุงอีกนิดเดียวใบก็แตกหมด
อ๋อ
อันนี้ เนื่องจากว่ามันโดนเพลี้ยเหลืองแล้วก็พนักงานไปฉีดไอสารไซเพอร์เมทิน
อ๋อ
เยอะไป
ปริมาณสารใส่เข้าไปเยอะมันก็ทำให้ใบแห้งเฉาได้
เยอะเพราะว่า แต่แต่ก็ต้องยอมเพราะว่า ก็สามารถแตกใหม่ได้แต่ที่แต่ที่ยอมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเพลี้ยเหลืองมันจะโจมตีหมดทั้งห้าพันต้น
ครับ อ่าโอ้
ก็ต้องป้องกันไว้ตั้งแต่ต้นลมไง
ครับเป็นแปลงที่มีจำนวนต้นไม้นะครับทั้งหมด ห้าพัน ต้น
ห้าพัน
ในพื้นที่ยี่สิบเอ็ดไร่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ยี่สิบเอ็ดแต่ยี่สิบเอ็ดเราก็แบ่งมาเป็นบ่อน้ำครึ่งไร่
โอ้ ครับ
แล้วตรงนี้อีก อันหนึ่งไร่มันเหลือสิบเก้าไร่ครึ่ง
โอ้ทั้งหมดเหลือสิบเก้าไร่ครึ่งนะครับในปริมาณต้นทั้งหมดเนี่ย
ที่ปลูกเต็ม
ครับ ห้าพัน ต้นนะครับ แปลงนี้ก็จะมีระบบบริหารจัดการมีคนงานดูแลอยู่สองคน
อันนี้ประจำสองคน
สองคนนะครับ
แต่อันนี้ก็ที่คุณเชษฐ์มาทำไว้เราใช้เป็น smart farm
ครับ
เรา control การรดน้ำการใส่ปุ๋ยผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมด
โอเค
ครับ
นะครับก็ถ้าใช้แค่สองคนเนี่ยดูแลเรื่องรดน้ำคงไม่ไหว
ไม่ไหวอันนี้เราใช้ผ่านระบบสายหมด
นะฮะ ฮะเราผ่านท่อ
แล้วก็มี
พีวี ระบบน้ำหยด
มีระบบน้ำหยด
นะครับก็
ก็ติด สายน้ำหยดเราจะมีเครื่องปั๊มส่งน้ำ
อ่า ครับ
สลับกันใช้เพื่อ
ครับ
save เครื่อง
อ๋อ
และเวลาให้ปุ๋ยทางน้ำเราก็จะมีถังเพื่อทำน้ำออกไปที่จะผสมปุ๋ยน้ำได้เลยเป็นพวกอินทรีย์ทั้งหมด
ครับครับ ครับ ก็เป็นเป็นแปลงที่มีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
ครบถ้วน
ทาง เทคโนโลยีมามาช่วยในการทำงานนั่นเอง
มาช่วย นะ
นะครับ
ตอนนี้ก็นี่เสียดายว่าแปลงเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีคนงานขาดช่วงไปเพราะว่าเขาเป็นปัญหาครอบครัวเขานะ
อ่า
ก็เลยไม่ได้ทำ เอ่อแล้วสิ่งที่มันโตช้าก็ฝากทุกแปลงอย่าให้มีพวกหญ้าหวาย
โอเค
เนี่ยพวกหญ้าหวายเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นองค์ความรู้นะครับ
มันมันจะร้ายมากไม่ใช่อย่างนี้จะหายนะ
ครับ ครับเป็นองค์ความรู้ฮะ
มันจะมีเง่าของนี่ละหญ้าหวายเป็นหัวนิ้วโป้งเลย
อ่า
ฉะนั้นถ้าเขาเข้าไปพวกนี้จะไปแทงอยู่นี่ครับนี่
อ่า
ใต้ต้นกระท่อมเนี่ย พอแทงเข้าไปหลายต้นจะตายได้หรือเกิดการชะงัก
ครับครับครับ
ไม่โต
อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับแปลงนี้
แต่ตอนนี้ ข้างหลังก็ยังตัดหญ้าอยู่
นะครับ ช่วงนี้ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาไปได้แล้ว
แปลงนี้ก็ดึง น้ำดินเดิมทีแล้วก็เตรียมไปดีแล้ว แต่พอเออน้ำมันช่วงพายุโนรูมา
อืม โนรู
ทำให้ ดินไม่มีสภาพถูกน้ำกดทับ
ครับ
เป็นเดือน
ครับ
แล้วจะดินแข็งตอนนี้ก็ฟื้นฟูดินให้มันมีการนุ่ม
โอ้
นั่นนะ
อ๋อเนี่ยหลังจากปลูกไปเป็น นานพอสมควรแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มฟื้นส่วนใหญ่เริ่มฟื้นหมดแล้วครับ
อ่าฟื้นหมดแล้ว
ตอนนี้
ทางข้างล่างก็งามหมด
หลังจากการตัด
เอาหญ้าหวายออกแค่นั้นเอง
อ่าตัดหญ้าออกแล้วนี่ดูสภาพนะครับโอ้โหสวยมาก
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
เริ่มเริ่มสวยแล้วเริ่มเริ่มแข็งแรงแล้ว
มีแล้วใบสดชื่นมาหมดเลย
ครับเห็นไหมฮะ
หญ้าหวายก็ควรจะเอาออกอยู่ในระดับที่อ่าอย่างน้อยแปดสิบเซนติเมตรโดยรอบ
โอ้
แล้วพวกพลาสติกนี่ก็จะให้เป็นตัวที่ว่า เป็นที่น้ำผ่านซึมผ่านได้
โอเค
นะฮะ หรือถ้าใครงบน้อยนี่ก็ใช้พลาสติกหรือเราใช้ช้อนส้อมมาเจาะเองก็ได้ตัดทำเองก็ได้
อ๋อโอเคโอเค
แต่ไม่แนะนำพวก
ใช้
ฟางในพื้นที่นา
ใช้ใช้
ในที่ดอนใช้นาไฟฟางได้
อย่างอย่างแปลงอื่นเขาใช้กระสอบปุ๋ย เคมีได้ไหม
ได้ได้
เอามาทำอย่างเงี้ย
เป็นกระสอบใส่ปุ๋ยก็ได้
อ่าใส่ปุ๋ยเคมี
ก็กันได้เหมือนกันจุดวัตถุประสงค์คือไม่ให้หญ้าหวายมันเกิดการสังเคราะห์แสงและเจริญได้เร็วเพราะว่าหญ้าหวายเนี่ย มันมีวิธีกำจัดแค่การตัดเรื่อยๆจนมันตายไป
ครับ
แล้วก็สอกเอารากขึ้นมา
ครับก็เป็นวิธีแก้ไขปัญหาของแปลงนี้นะครับแปลงที่ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้เลยนะฮะ
และ ระยะยาว
หรือจะทั้งอีสานเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้
อ๋อทั้งภาคอีสานในประเทศไทยด้วย
ครับ เพราะว่าเป็นแปลงที่เริ่มลงทุนเรื่องการ ที่จะผลิตยานะครับ ไปทดแทนสารเคมีหลายๆอย่างที่ที่
อ่า ก็ตอนนี้งานวิจัยทำไปแล้ว
ที่จะต้อง ใช้ใน
อ่า
โลกใบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็สารเมทาจีนีนที่เอาไปทดแทนมอร์ฟีน
อ่า
เป็นหลัก
นะครับ
ต่อมาก็เป็นกลุ่มพวกความดันเบาหวานคอเลสเตอรอล
ครับ
อ่าเรื่อง กระเพาะอักเสบลำไส้อักเสบหรือกลุ่มคนที่จะลดน้ำหนักด้วยความอ้วนนะโดยไม่ขาดสารอาหาร
โอ้ ครับ
ก็จะมาจากกลุ่มใบกระท่อมที่ สกัดแล้วก็เป็นแคปซูล
ครับ
อ่าได้หมดเลย
โอ้อันนี้ท่านดรวิเศษเป็นเป็นคนที่วิจัยเรื่องนี้มา
อ่าก็มีสถาบันที่ทำอยู่ก็มีสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
ประมาณกี่ปีแล้วครับ อ๋อ
เป็นหลักเลยที่เราทำด้วยกัน
นะ นะครับท่านดรวิเศษสมบูรณ์นะครับเป็นคนที่ที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเรื่องนี้มากี่ปีแล้วอาจารย์
ตอนปีที่ยี่สิบพอดี
โอ้โห
ก็เริ่มทำจากแต่ที่ลังกาวีมาเลเซียมาก่อน
ดุ
เพราะตอนนั้นเมืองไทยผิดกฎหมายใช่
ทำเรื่องกระท่อมนี่เหรอฮะ โอ้โหนะครับ
ก็ตอนนั้นบ้านเราผิดกฎหมายไง
ครับ
ตอนที่ผมไปบรรยายรัฐสภาวันที่สี่พฤศจิกายนปีหกสี่อันนั้นก็เพิ่งปลดล็อกมา
โอ้นะครับอันนี้เป็นแปลงแรกนะครับที่ท่านดรวิเศษสมบูรณ์นะครับได้มา ลงมือแล้วมาเฝ้าดูด้วยตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้มันได้ผลผลิต
แปลงอื่นๆเนี่ย
ที่มันเพียงพอกับความต้องการที่จะส่งออกได้ด้วยนะครับ
แปลง กับ ส่งออกตอนนี้ก็อีกเอ่ออีกสองเดือน ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าใบอนุญาตส่งออกก็เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ครับก็จะส่งออกตอนนี้ที่มีที่จองไว้แล้วที่ทางจีน
ทางจีนนะครับ
ครับก็มีพวกทั้งแบบแห้งแล้วก็เป็นแบบอ่าเป็นแบบใบสด
อืม
ก็ปริมาณแล้วแต่ที่เขาต้องการ
ครับ
อย่างเช่นว่าถ้าจีนจะซื้อเขาก็ต้องมาดูแปลง
อ๋อ
แล้วก็ลงนามสัญญาซื้อว่าเท่าไหร่หนึ่งปีสองปีสามปีนี่นะฮะ
ครับมาฮะดูนะครับ
แล้ว
แผนให้ดูนะครับ ต้น ห้าพันต้นที่อยู่ในแปลงสิบเก้าไร่นะฮะ ด้านหลังผมก็จะเป็นระบบน้ำ
ครับ
ปั๊มน้ำนะฮะที่ผมมาช่วยดูแลเรื่องเรื่องการวางระบบเรื่องสมาร์ทฟาร์มนะฮะทำยังไงให้มันมัน
อ่าเดี๋ยวนี้
ลดน้ำได้ทั่วถึง
กับแล้วคนไม่ต้องเหนื่อย
ครับคนไม่ต้องเหนื่อยนะครับใช้เครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยนะครับก็เวลาถึงเวลามันก็ทำงานได้เลย
ครับ
นะครับคนก็แค่มีหน้าที่ตัดหญ้านะครับเหมือนเสียงที่ท่านได้ยินอยู่
อ่าอันนี้ตัดหญ้า
ณตอนนี้นะครับ
แล้วก็ดูดูพวกมดพวกแมลง
เดินได้ไหมนี่ โอเปียกไหมนี่
อ่าเปียก <laughs> ตอนนี้น้ำกำลังขังเต็มไปหมดทั่วพื้นที่
น้ำขังนะครับก็จะคุมด้วยโซลินอยด์วาล์วสี่สี่ตัว
อ่า
คุมสี่ผังนะครับ ผังละประมาณเกือบพันต้นนะ
อ่าเฉพาะ อ่าด้านด้านข้างล่างในผังหนึ่งผังสองรวมกันก็คืออ่าสองพันยี่สิบต้น
โหสองพันยี่สิบต้น
เฉพาะ เฉพาะอ่าผังหนึ่งผังสอง
ครับ
ส่วนล่างบนสองพันแปดร้อยเอ่อเก้าร้อยแปดสิบ
อ๋อ
ข้างบนเนี่ยผังสามกับสี่
ครับ
อ่าสองพันแปดร้อยเอ่อเก้าร้อยแปดสิบ
ครับ
ข้างบนสองพันกับยี่สิบ
ฮะ โอ้ แล้วปริมาณผลผลิต
สองพันสองร้อย
ที่คาดว่าจะได้ ในแต่ละรอบเนี่ยถ้ามันสมบูรณ์
ถ้านับเป็นจำนวนเงินดีกว่าว่าถ้าแปลงนี้ก็คือตกอ่า ถ้าเก็บทั้งหมด
ครับ
น่าจะได้อยู่ตกที่อ่า ต่ำๆมาเดือนละหกแสนบาท
เดือนละหกแสนบาท
ใช่
อ๋อถ้าเทียบ
ก็หมายสิบเดือนก็หกล้าน
ถ้าเทียบเป็นวอลลุ่มเป็นปริมาณใบ
ถ้าเราพูดถึงไอ้ total investment ก็คือ income กลับเนี่ย
อ่า อ่า
จุดคุ้มทุนคนปลูกอยากต้องการรู้ว่า
ครับ
แถวนี้ลงทุนไปอยู่ที่ห้าล้านห้า
ฮะ
ฉะนั้น ถ้าสิบเดือนก็ได้มาอยู่ที่หกล้านก็นั่นหมายว่าจุดคุ้มทุนก็คือสิบเดือน ไม่เกิน
อ๋อ คืนทุนภายในหนึ่งปีเหรอฮะ
ไม่ถึง
โอ้โห
หลังจากนั้นก็คือกำไรรวมอีกเก้าสิบปี
ครับ
ต้องต้นอยู่เก้าสิบปี
อ่าอายุยืนยาวได้ถึงเก้าสิบปี
ใช่
โอ้เป็นมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลานได้เลยนะครับ
ถึงลูกหลานเหลนเลย
ครับ
ครับเนี่ย
อันนี้เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่นะครับที่ทางรัฐบาลได้ ออกเป็นกฎหมายรับรองแล้วเรียบร้อย
ก็ นะนะ ใช่ฮะเป็นกฎหมายรับรองก็มีพระราชกิจจานุเบกษา
นะ ครับ
ลงมาเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมปีหกสี่
ครับ
เออยี่สิบสี่สิงหาปีหกสี่
อ๋อ
แล้วผมก็เลยไปบรรยายที่รัฐสภาวันที่สี่พฤศจิกาปีหกสี่เหมือนกัน
อ๋อโอเค
อันนี้ราชกิจจานุเบกษาของรอสิบไว้
ครับ
ทำมานานแล้ว
ครับ เดี๋ยวเรา
แล้วก็มีท่านสมศักดิ์ เทพสุทินรัฐมนตรีตอนนั้นเป็นยุติธรรม
อ๋อ
ก็นำใบกระท่อมเนี่ยเป็นลดพวกสารเสพติดผู้ติดยาบ้าในเอ่อ อะไรเรือนจำ
ครับ
ก็ยาบ้าเนี่ย กับเฮโรกลุ่มเฮโรอีน
ครับ
เอาถ้าเทียบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
คนที่ติดเฮโรอีนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสิบแปดถึงสามสิบวันกลุ่มเฮโรอีนลงแดงหายหมด
ครับ อ่า
แต่ยาบ้าจากร้อยอันนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ยาบ้า ที่กลุ่ม ติดเมทแอมเฟตามีนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้มาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ารักษาอาการติดยาเสพติดได้ดี
ครับ
อันนี้ก็เลย
อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องปลดล็อกใบกระท่อม
ใช่ก็เลยนำทูลเกล้า
อ๋อโอ้
แล้วต่อมาตอนนี้ท่านสมศักดิ์ก็ไปเป็นรองนายกเดี๋ยวประสานงานอีกของยุคเศรษฐา
ครับ
ทวีสินนะฮะ
ครับ
นั่นเดี๋ยวก็คงเตรียมงานต่อแล้ว
ก็ ก็ดูว่ารัฐบาลยุคปัจจุบันนี้จะขับเคลื่อนเรื่อง
ก็ขอส่งเสริมส่งเสริมต่อ
ครับจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ยังไงต่อ
มันมีอีกหลายอย่างงานวิจัยก็ใช้ทุนสูง
อืม
เยอะเลย
โอเคครับ โอ้วันนี้ขอบคุณท่านดรวิเศษนะครับที่ที่ช่วยมาเดินดูแปลงนะครับเป็นแปลง
ครับ อ่าแปลงนี้ก็ต้องดูเข้มข้นหน่อยเพราะว่ามันโดนน้ำท่วมหนักมา
อ่า
ท่วมหัวมิดหัวเลย
ครับ
แต่ต้นกระท่อมก็ไม่ตายสักต้นนะ
อ่าฮะ
ท่วมนานมากตั้งแต่พายุโนรูถล่มอุบลตอนนั้นถล่มภาคอีสาน
โอเค โอ้สภาพนะครับแวดล้อมนะฮะห้าพันต้น นะครับ ว้าวด้านหลังผมนี่เป็นบ่อน้ำที่ใช้เลี้ยงใช้รดน้ำนะครับของ อ่าแปลงกระท่อมทั้งหมด ห้าพัน ต้นแห่งนี้นะครับ นะ โอ้ ดูแล้วยิ่งใหญ่มากครับ
แรงแรงใหญ่
มองมองดูว่าถ้าผลผลิตมันได้ผลเนี่ย การสร้างงานสร้างอาชีพนะครับในพื้นที่แห่งนี้เนี่ย
แล้วก็ มีชาวบ้านที่นี่นับนับเป็นเอ่อ
จะเกิดขึ้นมาก
ไม่ต่ำกว่าสิบคนต่อวันจะมีรายได้
ครับ
คนละต่ำๆแปดร้อยบาท
อ่า
ชาวบ้านที่นี่นะก็แค่การเก็บใบแบ่งนี่ก็
ก็ ครับ
เปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้ว
อ่าก็จะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพในพื้นที่นะครับ
แรงงาน นะฮะ
นะไม่ต้องให้คนวิ่งเข้าไปกระจุกกันอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะฮะ
มีชาวบ้านก็ลืมตาอ้าปากได้ครับแปลงนี้หลายคนเนี่ยหลายครอบครัว
ก็ ครับ ครับ ก็
ครอบครัวละหนึ่งคนก็แสดงว่าได้แปดครอบครัวแล้ว
สร้างเศรษฐกิจชุมชนได้ นะครับสร้างเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับ ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ โอ้ ครับ อันนี้หลังจากที่ผมมาช่วยวางระบบ สมาร์ทฟาร์มช่วยนะครับก็ได้มาติดตามนะครับพร้อมกับท่านดรวิเศษสมบูรณ์นะครับ นะฮะ
ก็ช่วยกันพัฒนา
ครับช่วยกันพัฒนาพื้นที่นั่นเองนะครับ <laughs> ดูด้านบนด้านบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ที่นี่ใช้โซลาร์เซลล์ ในการช่วยเรื่องของ ไฟ นะครับก่อนหน้านี้ไฟฟ้าจะไม่เพียงพอเพราะว่ามันไกลจากโหลดจากแหล่งจ่ายไฟของการไฟฟ้านะครับ ก็เลยต้องใช้พลังงานสะอาดเข้ามาช่วยในเรื่องการ ทำให้ไฟเพียงพอเพื่อที่จะใช้ปั๊มน้ำเนี่ย ทำงานได้เพียงพอทั้ง สิบเก้าไร่นะครับโอ้โห นะฮะ ก็
อันนี้ดู
เดี๋ยวมาดูกันนะครับใน คลิปถัดไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
นี่ดูต้น ดูต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ตั้งแต่ปลูกไม่เคยเปลี่ยน
ไม่เคยเปลี่ยนเลย
อันนี้ตั้งแต่ปลูกมาอันนี้ไม่โดนน้ำท่วม
ครับ
อันนี้ไม่โดนน้ำท่วมตอนนี้ก็ได้ระดับเกือบหนึ่งนิ้ว ถ้าเราพูดถึงระดับของเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ขึ้นมา
อ่า
ยี่สิบเซนก็เกือบหนึ่งนิ้วละ
ครับอันนี้เป็นต้นที่มันสมบูรณ์
ดูเขียวปึ๊ดเลย
สมบูรณ์ครับ
นี่เห็นไหมต้นที่สมบูรณ์ก็จะมีลักษณะเปลือกชั้นขอดที่
ครับ
สีน้ำตาลอมเขียวเนี่ย
ครับ
หรือเขียวอมน้ำตาลก็เรียกอีกอย่างได้แต่ว่ามีความสมบูรณ์มากแข็งแรง
อ่า
ทีนี้จะต้านทานต่อโรคได้ดี
ครับครับเป็นต้นที่สมบูรณ์เหมือนนามสกุลเลยนะ
ไอ้ <laughs> อย่างนี้ไอ้พวกหนอนนินจาแดงอ่ะไม่สามารถเจาะ
<laughs> ครับ
นินจาแดงที่มันชอบไปฝังในเนื้อเยื่อเปลือกอ่ะ
อ๋อโอเค
จะไม่จะไม่เจาะพวกนี้
ครับก็มีเรื่องของการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
นี่ ไปใช้เอง
นะครับก็เน้นเรื่องเรื่องออร์แกนิกเป็นหลัก
เราไม่ต้องไปซื้อ เนี่ยฮะก็
ครับ
แล้วทำนี่ชุดนี้ทำมาได้แค่ แปดวันก็ใช้งานได้ละ
อ่า
นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำเอง
ครับก็
ลงทุนต่ำไม่ต้องซื้อแล้วได้ผลดีมาก
ครับ
ครับ
มันเป็นพืชที่ใช้ผลิตยาผลิตเวชสำอางมันก็ต้องดูแลเรื่องเรื่องความปลอดภัย
เป็นออร์แกนิก
นะครับ เรื่องการผลิตที่ปลอดภัย อ่า อ่า นะครับก็ มีเพียงเท่านี้ครับวันนี้ครับ ว้าว ดูว่าถ้ามันโตขึ้นมา ทั้ง ห้าพัน ต้นเนี่ย พื้นที่นี้จะคงจะสีเขียวเข้มกันเต็มเลยนะฮะ ขอบคุณครับ